สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิรวรรณสาวโค มาจากคณะบริหารศาสตร์สาขาการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทานค่ะ
ดิฉันนางสาวอินทิพรพันธ์ศรีมาจากคณะบริหารศาสตร์สาขาการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทานเหมือนกันค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราสองคนนะคะ ก็จะมาสัมภาษณ์เพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง Stop Sexual Harassment นะคะ หยุดการคุกคามทางเพศค่ะ ก็อยากจะมาสอบถามเพื่อนๆนะคะ ว่าเพื่อนๆเคยพบเจอเหตุการณ์นี้เกี่ยวกับตนเองหรือว่าจะเป็นผู้อื่นค่ะ โดยเรานะคะจะให้เพื่อนๆนะคะ ยกตัวอย่างมาคนละหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ
และมีแนวทางการป้องกันหรือแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง ถ้าพร้อมแล้วเราไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
Let's go.
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเพื่อนๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆแนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาวสิตานันท์ สุนทรเพาะนะคะ มาจากคณะรัฐศาสตร์ค่ะ
ชื่อนางสาวสุภาวดี เต่าทอง มาจากคณะรัฐศาสตร์ค่ะ
ชื่อนางสาวพรลำพาฝักแต้มาจากคณะรัฐศาสตร์ค่ะ
ชื่อนางสาวนุสรัน นวลดีมาจากคณะรัฐศาสตร์ค่ะ
ค่ะเราก็จะมาสัมภาษณ์เพื่อนๆนะคะว่าเพื่อนๆนะคะ เคยพบเจอเหตุการณ์เกี่ยวกับ Stop Sexual Harassment ไหมคะหรือจะเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับพบเจอกับตัวเอง หรือจะเป็นเหตุการณ์ที่พบเจอกับผู้อื่นก็ได้นะคะ ช่วยยกตัวอย่างมาคนละหนึ่งเหตุการณ์ได้ไหมคะ
ค่ะ เคยโดนเหตุการณ์บุลลีเรื่องการแต่งกายค่ะ ว่าเราแต่งกายแบบดูเชยบ้าง ไม่มีรสนิยม ไม่มีสไตล์ ก็ทำให้เราแบบรู้สึกเสียความมั่นใจไปเลยค่ะ
อันนี้เคยเจอเหตุการณ์ที่ทักมาในข้อความในแชทค่ะ เชิงเชิญชวนให้เราไปเจอ เป็นข้อความที่มันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ก็เลยทำให้รู้สึกกลัวแล้วก็ รู้สึกกังวลเกี่ยวกับเอ่อการโดนคุกคามอะค่ะ
คุกคามการมองทางสายตาค่ะ หรือว่าการจ้องที่ร่างกายทำให้รู้สึกอึดอัดค่ะ
ค่ะ โดนเหตุการณ์บุลลีรูปร่างหน้าตาค่ะ ทำให้เราเสียความมั่นใจค่ะ
แล้วเพื่อนๆมีแนวทางการป้องกันหรือหลีกเลี่ยงเกี่ยวกับปัญหานี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ มีแนวทางป้องกันก็คือหลีกเลี่ยงจากคนกลุ่มนั้นค่ะ ตั้งสติแล้วก็ ตอบโต้กลับด้วยความมั่นใจในตัวเองค่ะ
สร้างระยะห่างหรือว่า แบบทำให้เรารู้สึกไม่พอใจหรือว่าไม่สบายใจให้เราเปลี่ยนสถานที่หรือหาคนอื่นที่อยู่ใกล้ๆค่ะ
เราต้องรู้จักปฏิเสธให้เป็นค่ะ ถ้าเขาเชิญชวนแล้วก็ปฏิเสธไปแล้วก็เอ่อ ปิดเป็นส่วนตัวค่ะ
ก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ อย่าไปใส่ใจคำพูดของคนอื่นค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เอ่อได้เล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังนะคะ ค่ะพวกเราก็ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้นะคะ แต่เรานะคะจะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆค่ะ ไปเจอกันเลยค่ะ
และที่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ คือเบื้องหลังของเราค่ะ
ดิฉันนางสาวบุษบา บุญรอด คณะบริหารศาสตร์ สาขาการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน รับหน้าที่ตัดต่อค่ะ
ดิฉันนางสาวนิรัชพร ผามณี สาขาโลจิสติกส์และโซ่อุปทานคณะบริหารศาสตร์ ทำหน้าที่ถ่ายคลิปวิดีโอค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวจารวีกล่อมใจ คณะบริหารศาสตร์สาขาการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน ทำหน้าที่เป็นเบื้องหลังค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐริกา ศิลาพัฒน์ คณะรัฐศาสตร์ ทำหน้าที่ตัดต่อค่ะ